اللهم صل على محمد.
สวัสดิการซะกาตถือเป็นส่วนหนึ่งของระบบสวัสดิการในสังคม ในอิสลามที่มุ่งเน้นให้สวัสดิการในการดูแลปกป้องบุคคลในสังคม ซึ่งเป็นภารกิจของปัจเจกบุคคลที่มีความสามารถ โดยที่หลักสวัสดิการนั้นได้ครอบคลุมตั้งแต่ระดับอุดมการณ์ของสังคม จริยธรรมของบุคคลในสังคม พฤติกรรมการใช้ชีวิตในสังคม โดยมีความศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้าเป็นแกนกลาง และการช่วยเหลือด้วยทรัพย์สินที่เป็นกลไกเพื่อให้ผู้มีสิทธิ์รับซะกาตสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุข คณะกรรมการกองทุนซะกาตภายใต้คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่จัดประชุมประจำเดือนสรุปรายรับรายจ่ายและการนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้อง
สถานการณ์ตรงนี้นะครับ
ที่มีสิทธิ์ถึงบ้านในสถานการณ์โควิด
โควิดนะครับที่เราก็ทราบกันดีนะครับมันก็เลย หลายๆอย่างมันมันการเดินทางการพบปะการไปอะไรกันเตรียมการกันอะไรมันหลายอย่างมันก็ไม่สะดวกครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับก็จากการประชุมที่ผ่านมานะครับทุกอย่างก็ลงตัวนะครับก็ก็ คงจะพอเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่พอช่วยแบ่งเบาครับความเดือดร้อนนะครับให้ครับพี่น้องชาวซะกาตของเรานะครับที่ในสภาวะนี้ก็ค่อนข้างจะเดือดร้อนกันอย่างมากนะครับ ก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับในกรรมการทุกท่านนะครับก็เสียสละกันนะครับพยายามที่จะทำงานกันอย่างเต็มที่อย่างเร่งด่วนนะครับเพื่อให้ ข้อสรุปนะครับ ที่จะได้รีบแจกจ่ายให้กับพี่น้องต่อไปนะครับก็อินชาอัลลอฮ์นะครับเราก็ในส่วนของกองทุนนะครับเราก็ยังคงเปิดรับตลอดนะครับท่านใดที่มีซะกาตท่านใดที่มีซอดาเกาะห์ก็ดีหรือมี เนียดช่วยเด็กกำพร้าก็ดีนะครับเพราะว่ากองทุนเราก็ดูแลอยู่ในหลายๆด้านนะครับก็สามารถที่จะบริจาคหรือติดต่อเข้ามาได้ที่กองทุนซะกาตของเรานะครับเพื่อจะได้นำส่วนของท่านนะครับไปแจกจ่ายต่อไปให้กับผู้ที่เดือดร้อนให้กับผู้ที่มีความลำบากนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนกองทุนซะกาตของเราอันดีมาตลอดนะครับก็อินชาอัลลอฮ์นะครับเราก็จะพยายามทำงานของเราให้เต็มที่ที่สุดครับเพื่อให้สังคมของเราเพื่อให้พี่น้องของเราเพื่อให้ศาสนาอิสลามของเรานะครับ มีความ พัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับอินชาอัลลอฮ์
การลงพื้นที่เยี่ยมเยือนพี่น้องชาวซะกาตเป็นอีกหนึ่งภารกิจหนึ่งที่ทางคณะกรรมการทำกันอย่างสม่ำเสมอ เพื่อดูแลและเห็นความเป็นอยู่ของพี่น้องในพื้นที่อย่างแท้จริง
แล้วครับวันนี้ ทางคณะกรรมการ กองกองทุนซะกาตและบัยตุลมานของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ ได้มีโอกาสมา เยี่ยมเยียนพี่น้อง ชาวมูลนิธิแสงทองอัลอันซอรีหรือมัสยิดอัลอันซอรีนะครับ มัสยิดอันซอรีนี่ก็ จะมีพี่น้องของเรา นะครับอยู่ตามห้องต่างๆรวมกันอยู่ที่นี่ วันนี้เราเอาซะกาตเกี่ยวกับทุนการศึกษามาให้กับนักเรียนนักศึกษาที่ได้รับทุนจากกองทุนซะกาต แล้วก็ถือโอกาสมาเยี่ยมพี่น้องและมาเยี่ยม ท่านที่ เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ในนี้ด้วยนะครับซึ่งรับซะกาตเกี่ยวกับ กองทุนสังคมสงเคราะห์ของกองทุนซะกาตอยู่ด้วย ก็เป็นโอกาสดีครับนะครับที่ได้มาเยี่ยมด้วยแล้วก็เอาซะกาตมาให้ ซึ่งก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับ ก็ต้องขอขอบคุณครับ โดยเฉพาะยิ่งชุกรขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอบคุณพี่น้องที่ได้ ไว้วางใจ นะครับนำซะกาตของท่าน มาให้กับคณะกรรมการนะครับอิสลามจังหวัดเชียงใหม่ ให้ทำการดำเนินการนำซะกาตของท่านนี้ไปมอบให้กับผู้ที่มีสิทธิซะกาต
สังคมจะเกิดสุขได้หากทุกคนรู้จักหน้าที่ มีก็แจกจ่ายแบ่งปันลดช่องว่างสร้างความเท่าเทียมคำสอนอิสลามหนึ่งกล่าวว่าพวกท่านยังบ่เป็นผู้ที่ศรัทธาที่แท้จริงหากปล่อยให้เพื่อนบ้านของพี่น้องของท่านหิวโหยในขณะที่เรามีกินมีใช้อย่างเหลือเฟืออย่ารอหากชีวิตถูกดึงถึงคอหอยโอกาสที่จะทำความดีย่อมขาดลงจงรีบเร่งกระทำความดีกันอย่ารออย่าผัดวันประกันพรุ่งซึ่งเราสามารถรู้ได้ว่าพรุ่งนี้เราจะมีชีวิตเพื่อสิ่ง